วันหลังมาเช้านะ วันหลังมาเช้า ติดด้วย นี่อ่ะเขากินอะไร เหมือนหมดแรงอ่ะวันนี้แม่งร้อนจัด วัดปลาและคันเบ็ดยังหลุดจากมือเลยครับเนี่ยเวลาสังเกตดูหมายที่มันโล่งๆอย่างนี้นะตีกลางๆมันไม่กินหรอกครับแล้วก็แดดร้อนๆอย่างนี้ด้วยเนี่ยตามอย่างเงี้ยครับลองตีย้ำๆดูวันนี้แดดร้อน ปลากัดช้าหน่อยครับวันนี้อันนี้ก็เป็นลำคลองเลยนะลำคลองธรรมชาติมันร้อนอยู่เนี่ยมาตีตามหัวคลองเนี่ยครับฝากผลงานไว้ด้วยครับ Hunter ZX ช่อนข้างทางนะ Hunter ZX Hunter ZX Hunter ZX ฝากผลงานไว้ด้วยครับ Hunter ZX วันนี้ร้อนมากเลยครับฝนตกหมดแรงแล้ว ถ่ายรูปครับ กัดไปทีนึงนะกัดไม่โดน วันนี้แดดร้อน ปลากัดช้าหน่อยครับวันนี้แดดโคตรร้อนเลย ปลาช่อนข้างทางนะ Hunter ZX ฝากผลงานไว้ด้วยครับคันที่ใช้วันนี้ก็เป็นคันโคนอสนะครับเป็น10 20แล้วก็สาย B2 โคนอสพัดโอเคถ่ายรูปครับ Hunter ZX อยู่ข้างตลิ่งทุกตัวเลยนะตัวเล็กๆอ่ะ โอ้โห นี่ ตัวตั้งเท่านี้ ปล่อยไปครับ Hunter ZX ตัวเล็กตัวน้อยได้หมดเลยนะ เอา กดไม่ได้วะ ติดไงวะ ไป หาตัวต่อไปครับตัวมันเล็กไป Hunter ZX เฮ้ย ป๊อก กูจะตียังไงให้มันนี่วะ แล้วนะ ไปแล้ว ห่วยปอกว่ะ ไม่ดูอ่ะ ไม่ดูอ่ะเดี๋ยว
แซดไหม
จะปรับไหม อันนี้ พูดอยู่แม่ว่าน่าจะชะโดนะครับ Hunter ZX อันนี้ก็เป็นลำคลองเลยนะลำคลองธรรมชาติผมก็ขี่มาเจอพอดีตีกลางๆมันไม่ค่อยกินครับมันร้อนอยู่เนี่ยมาตีตามหัวคลองเนี่ยครับฝากผลงานไว้ด้วยครับ Hunter ZX กัดตูมแล้วก็วัดเลยครับตกใจถ่ายรูปครับ Hunter ZX เนี่ยเวลาสังเกตดูหมายที่มันโล่งๆอย่างนี้นะครับแล้วหาตีตามซอกอย่างเงี้ยตีกลางๆมันไม่กินหรอกครับแล้วก็แดดร้อนๆอย่างนี้ด้วยเนี่ยตามอย่างเงี้ยครับลองตีย้ำๆดู อาจจะแบบไม่ใช่ไม้เดียวกินนะเพราะว่าแดดมันร้อนมากเลยครับวันนี้ฝากผลงานด้วยครับ Hunter ZX ถ่ายรูปครับ วันหลังมาเช้านะ วันหลังมาเช้า ติดด้วย วัดหลุดมือ เหมือนหมดแรงอ่ะวันนี้แม่งร้อนจัด วัดปลาและคันเบ็ดยังหลุดจากมือเลยครับ Hunter ZX วันนี้มาตกปลาข้างทางนะ ฝากผลงานไว้ด้วยครับ Hunter ZX วันนี้ร้อนมากเลยครับฝนตกหมดแรงแล้ว ถ่ายรูปครับ
ดึงมาไม่ทันแล้ว
แต่เห็นตอนที่ก้มเก็บคันเบ็ดได้ไหม
ใช่
นี่อ่ะต้องมากินอะไรตรงนี้อ่ะ เมื่อกี้ผมวัดไม่ติดไปตัวหนึ่งนะตรงนี้แล้วมันก็ยังมารอเหยื่ออยู่ตรงนี้ครับ Hunter ZX ถ่ายรูปครับโอ้วันนี้ร้อนมาก โคตรร้อนเลย ถ่ายรูปครับไม่รู้จะพูดอะไร